หางงามงามงามแพลิงว่าแพลิงงงอ่ะทำไมเรามาอยู่ที่นี่ มันคือที่ไหนกันนะ เฮ้ย นี่มันบ้านต้นไม้นี่วะอย่าบอกนะว่า เราจะต้องมาอยู่ที่เมืองนี้อะเฮ้ยเกตมันดูน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดูด้านนอกดิอู้หูอู้หู สวยงามมากเกตเราจะต้องมาใช้ชีวิตกันที่นี่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เราจะต้องมาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ เกดว่าคล้ายๆ Minecraft เหมือนกันเนาะ เราจะต้องมาใช้ชีวิตรอด เอาชีวิตรอดในเมืองนี้ให้ได้เนาะพี่ลิง
ใช่ เราจะต้องสู้ตายทำให้ได้ สู้สู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Tree Lands นั่นเองนะคะ เกสว่าด่านนี้เนี่ย คล้ายๆกับเอ่อ Lumber Tycoon เหมือนกันนะคะ เป็นที่เราจะต้องอาฟันต้นไม้สร้างบ้าน เราก็มาสร้างอุปกรณ์อะไรต่างๆของเรากันนะนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลย โอเค สตาร์ทเลยค่ะ โอเค Tree Land นะคะ ด่านนี้เนี่ยเกณไม่แน่ใจว่าจะเหมือนด่านอื่นๆหรือเปล่านะ เพราะว่าอาจจะต้องเสียตังค์เข้ามานะคะ โอเค อันนี้คือเราเขาให้เราคลิกเปิดแล้วก็ได้ อู้ยได้เงินเพียบเลย อันเดียวต้องใช้ทองทองทองแปดอันเนอะถึงจะได้ของมา โอเค ตอนนี้เกณมี ห้าสิบ silver แล้วนะคะ เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นครั้งแรกพร้อมกับเพื่อนๆเลย โอเค อันนี้น่าจะเป็นบ้านของเกสละมั้ง โอ้โห ประมาณนี้นะ งั้นเราปีนขึ้นไปทางด้านบนเลยนะคะ
แพ้เลยว่ามันจะต้องอลังการแน่นอนเลยอะ
แน่นอนนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เกดมีเงินอยู่ ห้าสิบสี่ แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่เกดไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะ อันนี้คืออะไร ฮึบ อ๋อ เพื่อสร้างเงินนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ put เพื่ออัปเกรด อัปเกรดของของเราได้นะคะ นี่ Progress Tree House Tree House ก็คือบ้าน บ้านไม้ของเรานั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเกดว่าขอมาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอ๊ นี่ค่ะ ชึบ คลิกไปที่ Basic Strength Put Away นะคะ โอเค เขาจะมีเป็น อันนี้เป็นแค่พื้นฐานธรรมดานะคะ ส่วนอันที่สองก็จะขยายไปมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้โห อันนี้เป็นทางเดินนั่นเองนะคะ อืม เกดเอาอันไหนดี เกดเอาอันนี้ละกัน โอเค ซื้อเลย ชึบ แล้วก็วางนะคะ ถ้าวางไปตรงนี้ก็จะได้ ว้าย พื้นที่ตรงนี้มาเพิ่มขึ้นเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตสร้างไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ โห อลังการมากเลย เหมือนเราสร้างบ้านต้นไม้เป็นของเราเองนั่นเอง โอเค แล้วก็สร้างทางนี้นะคะ ว้าย <laughs> อาจจะต้องคลิกเอ่อรอให้มันสร้างก่อน อ่า page โอเค เรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงคะเขากำลังสร้างแล้ว โอ้โหเบลิงบอกเลยอลังการอะโอเคทำสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เอาเหมือนเดิมละกัน page นี่แล้วก็คลิก confirm นะคะ แล้วเขาก็กำลังค่อยๆสร้างนะคะ ส่วนออกมาทางนี้ตอนนี้ทำไมมันดูมืดๆเนาะ ทุกคนคิดว่ามืดไหม เราก็อาจจะต้องสร้างไฟ อ่า งั้นเดี๋ยวเราขอมาสร้างอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ พวกนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อเลย ราคาก็คือตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเกณเหลืออยู่ สามสิบสี่ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินกันอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวสร้างตรงนี้ก่อน เอาสิ่งที่เรามีนะคะ อ่า ไอ้นี่คือ โอเค ไหนลองดูซิ เพจดู อ่า เป็นทางที่เราสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปหากันได้ โอเค งั้นเดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ว้าว โอเค นี่นะคะ ทางเลี้ยวซ้ายนั่นเอง โอ้โห สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเกจะทำเป็นห้องห้องหนึ่งละกัน แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเกจะทำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ อืม เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้เราสามารถสร้างได้หรือเปล่า เพจ ชึบ อ่า โอเค ได้อีกแล้วนะคะ อันนี้หันไปทางนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปหาเงินกันดีกว่า ไม่รู้ว่าต้องหายังไงนะคะ อันนี้เนี่ยเกดคิดว่าน่าจะทำหลาย part เลยนะ เพราะว่า อืม มันน่าจะ เล่นได้เรื่อยๆนะคะ ไปเดินดูบ้านคนอื่นเขาอีกก็ได้นะหูย อันนี้เขามีรถด้วยอ่ะ เฮ้ย อลังการอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ศึกษาไปเรื่อยๆ ทำยังไงถึงจะมีรถก็อาจจะต้องทำงานหาเงินอะไรอย่างงี้เพื่อให้ได้รถก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะต้องสังเกตตรงจุดบ้านของเกสนะ บ้านของเกสจะอยู่ตรงฝั่งรถเนาะ ถ้าเจอรถอยู่ขวามือเราตรงไปเลยก็คือจะเจอบ้านของเกสนะคะ โอเค เราเจอแอปเปิลด้วยนะ เราสามารถเก็บได้ด้วย เออ คือเออหยิบแอปเปิลมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องเอาไปไว้ เอาไปขายหรือว่าเอาลงไปที่ตะกร้า เอ๊ะ เราจะต้องเอาไปไว้ยังไงนะ คือตอนนี้เนี่ย เกสก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะ ยังงงๆอยู่เลยนะคะ อ่า ตอนนี้คือเรามีแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลอยู่ในมือนะคะ เอ๊ะ ต้องเอาแอปเปิลไปไว้ไหนหรือเปล่า นี่นะคะ ก็คือเอาแอปเปิลลงมาใส่ไว้ตรงนี้ ง่า โอเค แล้วก็ ขายหรือเปล่า คลิกคุยนะคะ ดูซิว่า alright let's see โอเค เดี๋ยวซิแอปเปิลนะคะ โอ้ย แอปเปิล แอปเปิล ขายแอปเปิลได้เงิน อ่า โอ้โห นี่ไงเกตได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเกตไม่รู้ว่าเอาตะกร้าจากตรงไหน เดี๋ยวเกตลองคุยกับอีตานี่ดูก่อนละกัน ฮึบ อ่า เอ เราจะต้องไปหาตะกร้านะคะ ตะกร้าที่เอาไว้ใส่อ่าแอปเปิลนั่นเอง นี่ไง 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 เราเจอแล้ว โอ้โห โอเค งั้นเราก็หยิบนะคะ กระโดดหยิบ อึ๊บ นั่น แล้วก็เอาใส่ตะกร้าไว้ ฮึบนะแล้วเราก็ไปหานะคะแอปเปิลเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ นี่โหเกมนี้เราจะต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย มีแอปเปิลอีกไหม ตอนนี้เนี่ยเราก็ตามล่าหาแอปเปิลนะคะ เพื่อที่จะหาตังค์หาตังค์กัน โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวเอาลงไปใส่ในตะกร้ากันเลยค่ะ โอ้ย สนุกดีนะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วเราจะยกตะกร้ายังไง เอ่อเอาแอปเปิลมาก่อนละกัน ตามล่าหาแอปเปิลก่อนฮึบเมื่อกี้เห็นแอปเปิลอยู่ทางนี้ด้วยอ่าโอเค เอาสักสี่ลูกดูก่อนละกันนะคะ แล้วก็เอาไปขายนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเกมมีอยู่สามสิบนะคะ ส่วนโกมีอยู่สิบสี่นั่นเอง โอ้ งอ โอเคค่ะ แล้วก็ฮึบ basket kiss your foot อันนี้คือ อุ๊ย พอเราโยนแล้วเราต้องทำยังไงต่อนะฮะ combine เหรอ อ่า อ๋อ โอเค เราสามารถรวมให้มันเป็นชิ้นเดียวเพื่อที่จะเอาไปขายได้ อู้หู pick up นะคะ ถือ fruit ขึ้นมานะคะ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือ fruit ถือ ถือแอปเปิลขึ้นมา อ่า แล้วก็เอาไปขายที่ตรงนู้นได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเกดจะดูว่า เนี่ย พอเป็นสี่ลูกให้เป็นลูกใหญ่แล้วเนี่ย ราคามันจะเท่าไหร่นะ โอเค ไป แล้วก็โยนลงไปในนี้นะคะ ฮึบ อ่า แล้วก็ขายเลย ชึบ sell นะคะ alright let's see ดูสิว่าขายได้เท่าไหร่นะคะสี่แอปเปิลได้สอง silver บวกกันไปแล้วได้แปด silver นั่นเองนะคะ ตอนนี้แกก็มีเงิน สี่สิบสี่ แล้ววู้แกคิดว่าในอนาคตเนี่ย มันน่าจะมีอะไรที่มันเทพกว่านี้ โอ้โห ดูบ้านคนนู้นดิ อลังการมาก อลังการมาก โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเกไปเก็บตังค์อีกสักครู่หนึ่งแล้วกัน ไปตามล่าหาแอปเปิลเพิ่มเติม หรือไม่เราก็เนี่ยเก็บไปพร้อมกันเลย โอเค ช่วยช่วยกัน แม่เลงบอกเลยว่าเกต้องทำได้นะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องไปตามล่า คือแย่งกับเพื่อนใช่ไหม คือพอเราดึงปุ๊บเนี่ยแอปเปิลมันก็จะหายไปจากตรงนั้น มันอาจจะโห ไม่รู้มันจะเกิดช้าหรือเปล่านะ โอเค ฮึบ อืม เอามาไว้ในนี้ให้เยอะๆเลย แล้วก็ให้มัน combine นะคะ หรือว่ามันรวมร่างกัน ให้แอปเปิลรวมร่างให้กลายเป็นลูกยักษ์ พอไปเป็นลูกยักษ์แล้วเราก็จะได้ขายได้เยอะๆ ได้ลูกละสองเหรียญเองอะ่ะหุยหาตังค์ยากเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำได้ โอ้ยฝั่งนี้แอปเปิลเพียบ ฝั่งนี้แอปเปิลเพียบ อึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็โยนลงไป งอโยนไกลก็ได้นะ แล้วก็คลิก คลิกแอปเปิล อึ๊บ โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้สนุกมาก
สนุกมากเลย สนุกมากเลยแม่ลิงบอกเลย อึ๊บอึ๊บ
คล้ายๆกับเอ่อ Minecraft เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบในเวอร์ชัน Roblox Roblox นะคะ เออ โอเค เก็บตังเก็บตังเก็บตังไปเรื่อยๆ ฮึบ นี่ คือใครก็โยนลงไปในนี้ได้นะ มัน มันไม่ ไม่ได้ปนกันนะคะ ฮึบ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเก็บอีกสักสิบลูก ถ้าสิบลูกก็จะได้ยี่สิบเนาะ ยี่สิบ silver คือตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าเก็บเก็บไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วกัน เออ แล้วก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ หูยบ้านคนอื่นเขาอลังการมาก ไม่รู้ว่ามัน save ได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะ save ได้แหละ ก็ค่อยๆเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่รีบ ฮึบ พอแล้วมั้ง อ่า ดูสิ อ๋อ นี่ไง มันก็เริ่มสว่างแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา combine มัน หูโห กี่ชิ้นเนี่ย สาม สี่ ห้า จำไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือโยนลงไปเรื่อยๆ เยอะๆเลย ดูซิว่ามันจะได้ลูกใหญ่ขนาดไหน ว้าว โห ลูกยักษ์มาก pick up นะคะ อ่า โอ้โห ก้มเก็บแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปขายกันเลย โอ้โห วันนี้เขามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอะ เฮ้ย แบบโคตรโชว์เหนือ โชว์เหนือฟุด อ่า แล้วก็ขายนะคะ คนนี้เขาก็กำลัง อ่า let's see โอเค โอ้โห ตอนนี้ได้เก้าลูกนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ก็ได้ สิบแปด silver นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยมี หกสิบสอง แล้ว เขาโยนอะไรมาที่ไม่ใช่แอปเปิลด้วยอะ่ะ โอ้ย นี่ไง ขอลองนั่งได้ไหมอ่ะ โอ๊ย ขอโทษ นั่งไม่ได้ โห คนนี้อลังการมาก นี่คืออะไร อยากนั่งอ่ะ เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย มันอลังการตรงเฮลิคอปเตอร์นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเกจจำบ้านตัวเองไม่ได้ละ เขาเกจให้สังเกตรถเนอะที่ขายรถ นี่นะคะ บ้านของเกจอยู่ทางนั้น โอเค งั้น ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเกจไปเก็บตังค์อีกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมกันละกันนะคะ โอ้ my god จะบอกว่าอันนี้นะคะ แอปเปิลเพียบเลยนะคะ เราจะเก็บให้หมดแล้วก็โยนลงไปในตะกร้านะ part นี้เนี่ยพี่เกด <laughs> เป็น part ที่เราจะเอาไว้เก็บแอปเปิลกันละกัน แล้วก็เป็นหาตังค์นะคะ อ่า เมื่อกี้เกดกลับไปที่บ้านนะคะ on เอาไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ อ่า ได้เงินมาด้วย ได้เงินมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ นี่เลย โอ้โห ลดนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรา combine เลยละกันนะคะ อึบ อ่า เรียบร้อย วู้โห กี่อันก็ไม่รู้ น่าจะสิบกว่าจากที่ดูๆนะ แล้วก็พอรวมกันแล้ว ลูกเบ้อเร่อเลย pick up มา ก้มเก็บ ชึบ โอเค แล้วก็เอาไปขายนะคะ พอหลังจากขายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดบ้านของเรากันนะคะ น่าจะขึ้นไปทางนู้น เอ๊ะ ทางไหนนะ ทางที่มีรถนะ พี่เกสสังเกตไว้ว่าบ้านของเราเนี่ยจะต้องเป็นที่มีรถ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเอาไปขายก่อนละกัน ฮึบ โยน fruit อ่า ไม่รู้ว่า map นี้เนี่ยมันจะต้องเสียตังค์เล่นหรือเปล่านะคะ แต่พี่เกดจำได้ว่าเหมือนจะเสีย ยี่สิบห้า Robux หรืออะไรประมาณนี้นะ อืม โอเค สิบแปด ลูก โอ้โห ได้ สามสิบหก silver เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีเงินอยู่ เก้าสิบแปด แล้ว โอเคเลย โอเคเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวกันขอให้พี่เกดมองแป๊บหนึ่งนะคะ ขายรถมันอยู่ตรงไหนวะ ขายรถ ขายรถนะคะ นี่ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน นี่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  โอเค งั้นบ้านพี่เกดก็อยู่ตรงนี้ ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะมืดเราจะต้องค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วก็อัปเกรดก่อน ตรงนี้อยากจะทำเป็นห้องนะคะ โอเค ไหนลองดูซิว่าเราจะสร้างได้ไหม ฮึบ น่ะ นี่เขาเขียนว่า basic อะไรต่างๆนะ นี่อันนี้เป็นแบบว่าเป็นบ้านแบบนี้นะคะ เราก็ซื้อได้ แต่ขอดูก่อนนะว่าอันไหนมันโอเค อืม อันนี้หนึ่งร้อยใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยเท่าไหร่ เอ้ย มันมีเลื่อนมาทางนี้ได้ด้วย แต่ว่าเลเวลเรายังไม่ถึง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้นะคะ ใช้ ยี่สิบ โกใช่ไหม แล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการสร้างตรงนี้ โอเค แล้วก็กด โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามันจะใช้เวลาสร้างนานไหม ไม่นานไม่นาน นี่ไงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันคืออะไร พี่เกดอยากอยากรู้ อ่า เดี๋ยวนะ ฮึบฮึบ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ทำเงินเหรอ นี่นะคะ ได้มา ศูนย์จุดหนึ่งสาม โกนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าตรงนี้เงินมันจะขึ้นไหมนะคะ ต้องรอ สิบ ครั้งมั้งมันถึงจะอัปเกรดตรงนี้ เฮ้ย สวยงามอ่ะ เดี๋ยวนะ เฟอร์นิเจอร์ก็มีให้เราเยอะแยะนะคะ นี่เป็นกล้องส่องทางไกลนะคะ อ่า โห เตาผิง ไฟ โคมไฟก็มีนะคะ ถ้า buy ถ้าเกิดว่าใช้เป็นโกซื้อก็จะได้ในราคา หนึ่งร้อย โกนะคะ ถ้าเกิดเป็น silver ก็ สิบ silver งั้นเราใช้ silver ซื้อละกัน โอเค แล้วก็เพจเลย เอาวางไว้ตรงไหนได้บ้างอ่ะ นี่ไง นี่ไง โอเค เอาไว้ตรงนี้ได้ เออ ถ้าเกิดว่า คือพี่เกณรู้สึกว่าบ้านของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดไง พี่เกณก็เลยเอา เอา เอามาเพิ่มเติมดีกว่านะคะ ดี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  โอเค งั้นเดี๋ยวขอซื้อเพิ่ม แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ อ่า โอ้โห ตอนนี้สวยงามมาก เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้อีกอันนึงละกันนะคะ ซื้อเพิ่ม ตังเยอะไง ตังเยอะ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะคะ บ้านของเราก็จะไม่มืดแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้าง เดี๋ยวตรงนี้พี่เกดเอาออกไปก่อนดีกว่า ฮึบ อ่า เอา turn turn back กลับมานะคะ โอ้โห เราก็ทางฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูอีกทีหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ว่าเราจะสร้างอะไรเพิ่มนะคะ อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้ก็เราสามารถสร้างได้ อ่ะ โอเค เป็นคล้ายๆกับพื้นไหม อ่า สร้างสองฝั่งเลยนะคะ เป็นแบบเดียวกันนะคะ สร้างสองฝั่งเลย อุ๊ยอุ๊ย ขอโทษ ขอโทษ อ่า เป็นอันนี้นะคะ เพจ ชึบ เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นก่อนละกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่ไง นี่ไง นี่อันนี้คือเราสามารถแบบว่าออกไปกินอาณาเขตเพื่อนได้นะ พี่แกคิดว่านะ น่าจะกินอาณาเขตเพื่อนได้นะ โห อลังการมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถ เออ โอ้ยแพงมาก พันสองร้อยห้าสิบโก ไม่ซื้อหรอกบอกเลย ไม่มีตังค์นะ อันนี้ไม่มีตังค์จริงๆนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอ่าโคมไฟสีทองเนาะ โอเค งั้นซื้อใช้ silver ซื้อแล้วกันนะคะ โอเค แล้วก็เพจ ลองเพจเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเค สวยงาม เอโค เราจะซื้อสี่อัน สอง สี่อัน เอ้ย เราซื้อผิด ซื้อไปเกิน ไม่เป็นไร แล้วก็พี่เกดจะเอาไว้ตรงนี้นะคะ อีก แล้วก็นี่เป็นมุมนะคะ พี่เกดไม่ชอบอะไรที่มันมืดๆไง ประมาณนี้เนี่ยน่าจะโอเคแล้ว เรียบร้อยค่ะ หูอลังการมาก ส่วนฝั่งนี้เนี่ยอาจจะมีแค่อันเดียวไปก่อน เพราะว่ามันมืดไง เดี๋ยวนะ เอ่อ เพจ อ่า โอเคค่ะ มันเริ่มสว่างแล้ว คือถ้ามันมืดตอนนี้เราก็ได้อัปเกรดแบบมองเห็นแล้วนะคะ ส่วนจานี่พี่เกดจะเอาไว้ยังไงดีวะเนี่ยมัน มันไม่โอเคเลยนะ <laughs> มันมีมาเพื่ออะไร อยากจะรู้ อ่า เอาไว้ตั้งแบบสวยๆอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่ามันเป็นไฟใช่ไหม อ่า อุยแต่ถ้ามันเป็นไฟพี่เกดก็จะเอามันไว้ตรงนี้ละกัน อ่า เออจริงด้วยมันเป็นไฟว่ะ เอาออกก่อน โอเค ถ้ามันเป็นไฟงั้นเราก็จะเอาไว้ตรงมุมนี้ เออ มันก็ดูสว่างขึ้นนะ อ่า โอเค เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้บ้านพี่เกสยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าก็ทำออกมาได้สวยงามนะคะงั้นเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเรามาเก็บตังค์แล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมกว่านี้อีกดีกว่า โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เกสไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ใน part สองนะคะ ว่าเกสจะอัปเกรดให้มันอลังการงานสร้างขนาดไหน เพราะจากที่ดูแล้วบ้านข้างๆเขาเนี่ยโอ้ยขนลุกมาก สวยงามมากเลย มีรถด้วย มีอะไรด้วยนะ ครั้งหน้าเนี่ยเกสจะมาอัปเกรดบ้านแล้วก็ดูว่าเงินจะพอซื้อรถไหมนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย